โคตรอินดี้ทีวีรายการทีวีที่เปรียบเสมือนเวทีของคุณ
โคตรอินดี้
ทีวี ช่องดีมอะคาเดมี่คุณจะได้พบกับเคเจภาคกุ้งและเคเจโตโต้ที่จะมาพร้อมกับช่วง
คุณส่งมา
เราเปิด
เราเปิดให้
ช่องนี้เหมาะกับคนที่มีของและคิดว่าตัวเองแน่จริงใครอยากจะโชว์ผลงานไม่ว่าจะเป็นแนวอะไรก็ได้เพียงแค่คุณส่งมาเราก็พร้อมที่จะเปิดให้แต่ที่สำคัญที่สุดคุณภาพของภาพและเสียงจะต้องเหมาะกับการออกอากาศเท่านั้น
ตึ๊ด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 
โอ้นี่เพลงเก่าคลาสสิกมากเลยนะครับคุณภาคกุ้งครับ
ตึ๊ดตึ๊ด
นี่เล่นจากแผ่นเสียงนี่เลยครับ
ชมเอ๋ยชมงามอารามแท้แผ่นเสียงบ้านะร้องอยู่เนี่ย ฟังอีก track ไหม track สอง
อ๋อมี track สองด้วยครับ
track สองนี่มันกว่า track แรกอีก
จริงมาฮะ
ลองดูนะฮะ
ครับผม
หอยแครงลวกครับหอยแครงลวก
อ่าครับผม
สองถาดยี่สิบก็สองถาดยี่สิบปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะทอด
ไปขายกับป้าตามหมู่บ้าน
โถ่บ้า
นะครับอุ้ยเลอะเทอะนะฮะก็เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ฟังกันไปสามเพลงเรียบร้อยแล้ว
เออ ครับ
นะครับตอนนี้เราไปดูบรรยากาศนะฮะของงานคอนเสิร์ตโคตรอินดี้กันบ้างดีกว่ากับครั้งที่ผ่านมา
นิดนึงนิดนึงปีนี้เขาเลื่อนนะ
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
มีฮะเขาเลื่อนมาเป็นวันที่สิบห้าตุลานะครับ
อืม
ยังไงใครที่ยังอยากจะไปดูดนตรีอินดี้ดีๆวงแนวแนววงเยอะๆ
ถูกต้อง
คนเยอะๆคนแนวแนวมารวมตัวกันเนี่ยก็ไปกันได้นะครับวันที่สิบห้าตุลาคมที่สนามม้านางเลิ้งนะจ๊ะคอนเสิร์ตโคตรอินดี้ครั้งที่เจ็ดนั่นเอง
ครับ แน่นะฮะก็ชื่อคอนเซปต์ว่าอะไรนะ
ชื่อก็อ๋อชื่องานว่าเปียกไม่กลัวกลัวไม่เปียกเพราะเราแข็งแรง
นะครับแล้วก็คอนเซปต์รูปแบบทุกอย่างยังเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนวันเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ บัตรขายหน้างานนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เออ มี iPad แจกให้เหมือนเดิมด้วย
จ้า
นะครับหน้างานเหมือนกันนะฮะไปลงทะเบียนตรงนั้น
มากดไลค์ในแฟนเพจโคตรอินดี้ทีวีกันเยอะๆแล้วกันเนอะ
ใช่แล้วนะครับพูดถึงงานบรรยากาศคอนเสิร์ตโคตรอินดี้นะฮะใครที่ไม่เคยไปดูนะครับวันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูกัน
ปีที่แล้วหนึ่งวง
ครับ
ก็คือวงกล้วยไทยนั่นเองนะครับไปดูเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าคนนะครับแล้วเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
คน ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
อาจัดจีติงให้น้อง
โอ้ยโถ่บ้าจัดจีติงให้เด็ก
สวัสดีครับ เอ้ภาคพวก เอาอย่างภาคพวก สวัสดีชาวพ่อดีๆทั้งหมด เต็มที่เต็มที่ ขอบคุณมากมาก ในกลางทะเลที่กว้างใหญ่ปลายทางที่เราต้องไป ต้องข้ามแผ่นน้ำแล้วขึ้นฝั่งยังคงอีกไกลไกลเกิดฝนเทล้างกิเลสในทุกคนไหลลงแม่น้ำเสียจนลุกเป็นไฟถ้าอยากจะไปก็ต้องกล้าก็ได้มันใส่ได้ กำแพงไฟที่อยู่ข้างหน้าต้องผ่านไปได้ ก็ชนะไอสัตว์ในใจ ชาติแท้ ต้องไม่แพ้สลายด้วยแฝงกายในจิตใจไฟ ที่มันขวางเธอไว้สุดท้ายดับมันด้วยใจเกิดมาเป็นคนทั้งคน หลุดให้พ้นทะเลไฟ แม้ต้องฝ่าอีกไกลเท่าไร ฉันต้องไม่ตาย เยี่ยมมาก ใครหลายคนหลงหัวแต่ตัวของกูไหลตามกระแสทุกคนสังเวยไฟแต่อยากจะไปก็ต้องกล้าก็ได้มันไปได้ กำแพงไฟที่อยู่ข้างหน้าต้องมาไม่ได้ ก็ชนะไอ้สัตว์ในใจ ชาติแท้ ต้องไม่แพ้สลายด้วยแฝงกายในจิตใจไฟ ที่มันขวางเธอไว้สุดท้ายดับมันด้วยใจเกิดมาเป็นคนทั้งคน หลุดให้พ้นทะเลไฟแม้ต้องฝ่าอีกไกลเท่าไร ฉันต้องไม่ตาย พร้อมจะมันกันหรือยัง เต็มที่เออ มันไม่กล้าที่จะตายจะด้วยใคร ที่จะตัวเราที่เดินก็ไปกลางไฟตัวคนที่ไหนไม่เคยเข้าใจไม่รู้ว่าตายก็ไม่ได้อะไรไป เราไล่ว่ากันไป ที่คลุมตาเป็นเพียงความใคร่คิดจะเปิดตากล้าจะเปิดใจต้องตายคนตายให้ได้ Are you ready? Go! กำแพงไฟที่อยู่ข้างหน้าต้องผ่านไปนะ ต่อชนะไอสัตว์ในใจ ขอมือสูงๆหน่อยแล้ว ขาดแท้ ต้องไม่แพ้สุดร้ายด้วยแฝงกายในจิตใจไฟ ที่ความสวยสุดท้ายดับมันด้วยใจเกิดมาเป็นคนทั้งคน หลุดให้พ้นทะเลไฟแม้ต้องฝ่าอีกไกลเท่าไร ชาติแท้ ต้องไม่แพ้สุดร้ายที่แฝงกายในจิตใจไฟ ที่มันความสวยสุดท้ายดับมันด้วยใจเกิดมาเป็นคนทั้งคน หลุดให้พ้นทะเลไฟ แม้ต้องฝ่าอีกไกลเท่าไร ฉันต้องไม่
โอ้โห
โอ้อะไรครับ
โตโต้ครับ
ครับ
สนุกมากเลยครับโอ้โหดูดิ
คุณดูอะไรครับเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยโอ้โห
เอ้ยผมไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
ดูดิ
คุณดูอะไรครับเนี่ย
อะไร
คุณดูอะไรอยู่เนี่ย
ดูทีวีอยู่ไงโอ้โหสนุกมากเลยอะดูดิ
อ๋อครับพี่ ครับแล้วแต่พี่เลย
ดูดินี่ไงเนี่ยดูทีวี
ครับ ครับ
เห็นนะ
อ่า
รายการมีป่ะ
อ่าไม่มีครับ
อ่ะก็นี่ไงดูทีวี
ใช่
อ่ะอันนี้อันนี้ดูอ่ะดูกีตาร์อันนี้อันนี้ดู
กีตาร์ ครับผม อ่าโซฟา
อ่าหุยมีดูนักร้องลูกทุ่งด้วยอ่ะ
ไหนครับ นักร้องลูกทุ่งฮะ
นี่ไงพี่เป้า
อุ้ยโอ้โหไอ้บ้า เลอะเทอะอีกแล้ว
อืม
ไปกันดีกว่า
อะไรไปไหนกลับบ้านอะไรล่ะก็จะบอกว่านะครับนี่คือช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับก็
กลับบ้าน ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกครับใครมีเพลงดีๆครับมี เอ็ม วี ของคุณนะทำเองกับมืออยากให้เราเปิดให้คุณส่งมาเราเปิดให้ที่โคตรอินดี้ทีวีแห่งนี้นะครับ
ครับผมนะตามที่อยู่ที่เราขึ้นไว้อยู่ตรงนี้นะครับ
รวมถึง Facebook ก็มี
ใช่นะฮะ
ที่ไหน
ก็ทางโคตรอินดี้ทีวีเนี่ยแหละฮะก็ search นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะ
เค โอ ดี ไอ เอ็น ดี วาย ที วี ครับ
ใช่แล้วนะครับ ก็จะมีรายการย้อนหลังอะไรโอ้เต็มไปหมดเลยเดียว
iTube มีไหม
อยู่เฉยๆก็พอมั้งครับ
YouTube ครับ
ครับ
YouTube ก็มีนะครับ
ใช่
ดูย้อนหลังกันได้นะฮะแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกับรายการของเราอีกหนึ่งวันครับวันศุกร์นั่นเองนะฮะ
อืม ครับผมกับผมโตโต้ฮะ
กับผมพลากุ้งเลยครับมาดูว่าเพลงของคุณนั้นจะถูกเปิดหรือเปล่าคุณส่งมาเราเปิดให้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ดูทีวีกันต่อ อยากได้อ่ะ